สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันทุกวันกับซีรีส์วาไรตี้ชีวิต ด้วยเรื่องราวที่หลากหลายสามารถนำมาผสมผสานใช้ในการดำเนินชีวิตได้ วันนี้เสนอเรื่องความสงบในใจคือขุมพลัง ผู้ฟังทุกท่านครับ มีสิ่งหนึ่งในชีวิตของผู้คนบนโลกใบนี้ ที่ไม่ต้องใช้เงินตรา ไม่ต้องแสวงหา แต่สามารถสร้างสรรค์ได้ด้วยตัวของตัวเอง นั่นคือความสงบ สิ่งนี้แม้นฟังดูแสนง่าย แต่เมื่อจะต้องถึงคราวปฏิบัติจริง กลับกลายเป็นเรื่องยากสำหรับใครใครหลายๆคนครับ มูลเหตุก็เพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันมักมีสิ่งยั่วยุ มีสิ่งที่มาลุมเล้า หลายคนสมาธิสั้นลงเพราะโซเชียล มีผู้คนมากมายที่สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ขาดซึ่งสมาธิที่หนักแน่น มูลเหตุเพราะว่า อุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารต่างๆนั้นมีเรื่องราวให้ค้นหา ให้ติดตาม ให้เข้าไปมีส่วนร่วม และมีเรื่องราวให้ตื่นเต้นตลอดเวลา รวมถึงยังเป็นช่องทางในการประกอบธุรกิจได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย ด้วยเหตุนี้จึงมีผู้คนมากมายที่ใช้ชีวิตหรือดำเนินชีวิตโดยปราศจากความสงบ จึงส่งผลต่อสุขภาพ บุคลิกภาพ และสัมพันธภาพ ครับ วิธีการสร้างความสงบในใจครูบาอาจารย์ได้สอนไว้นั่นก็คือ ไหว้พระสวดมนต์เป็นประจำทุกเช้าค่ำ ปฏิบัติตามหลักของศาสนาของเราให้สม่ำเสมอ ควบคุมบริหารดูแลความรู้สึก อารมณ์ จิตใจ ความคิด นั่งสมาธิเป็นประจำอย่างน้อยวันละสิบนาที บริหารเวลาอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงต่อวัน ให้อยู่กับตัวเองด้วยการอ่านหนังสือหรือบำเพ็ญเพียร ฝึกปล่อยวาง ให้อภัย ไม่ยึดติด มองโลกในแง่ดี ยิ้มให้กับตัวเอง ขอบพระคุณทุกสรรพสิ่งในจักรวาล ชื่นชมตนเองให้พลังใจและกำลังใจตัวเองตลอดเวลา ทุกๆท่านครับ ตามหลักของศาสนานั้นในทุกศาสนาย่อมมีหลักปฏิบัติ และแน่นอนครับ ย่อมส่งเสริมสนับสนุนให้คนของตนนั้นเป็นคนดี การที่เราหากเป็นผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ เราไหว้พระสวดมนต์อยู่เป็นประจำจะทำให้จิตสงบ จะก่อให้เกิดกฎแห่งแรงดึงดูดที่ดี จิตสำนึกจิตใต้สำนึกนั้นก็จะอยู่ในจุดที่สงบ ในขณะเดียวกันการที่เราสามารถควบคุมบริหารดูแลความรู้สึกของเรา อารมณ์ของเราจิตใจของเราหรือความคิดของเราได้นั้น มันสามารถทำให้เราเนี่ยมีแนวคิดที่สร้างสรรค์อยู่ตลอดเวลา การมีสมาธิ การอยู่ในจุดที่สงบ เงียบ แม้ในยุคปัจจุบันจะมีเรื่องราวต่างๆเข้ามาแต่หากว่าเรา มีการวางระบบระเบียบตัวเองไว้รู้จักการวิธีการบริหารเวลาได้แล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ยากครับ ดังนั้นครับการฝึกจิตใจของเราให้รู้จักการปล่อยวาง ให้อภัย ไม่ยึดติด มองโลกในแง่ดีหมั่นยิ้มให้กับตัวเราเองก็สามารถสร้างความสงบในใจได้ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ไหน ผู้พูดเองเคยมีโอกาสเดินทางโดยรถไฟใต้ดินหรือรถไฟลอยฟ้าบางครั้งก็จะเห็นผู้โดยสารบางคนหลับตาลงนั่งนิ่งๆอยู่ท่ามกลางผู้คนหรือผู้โดยสารที่มากมายเขากลับสร้างความสงบให้กับตัวเขาเองได้ครับ ดังนั้นครับเพียงเราหมั่นทำสิ่งเหล่านี้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอด้วยจิตที่เป็นสุขความสงบในใจก็บังเกิดแล้วครับขออนุญาตทบทวนดังต่อไปนี้ว่าหากเราประสงค์ที่จะมีความสงบในใจ ให้หมั่นไหว้พระสวดมนต์เป็นประจำทุกเช้าค่ำปฏิบัติตามหลักของศาสนาของเราให้สม่ำเสมอควบคุมบริหารดูแลความรู้สึกอารมณ์จิตใจและความคิดนั่งสมาธิเป็นประจำอย่างน้อยๆสักวันละสิบนาทีสามารถบริหารเวลาหรือหาเวลาอย่างน้อยสักหนึ่งชั่วโมงต่อวันให้อยู่กับตัวเราเองด้วยการอ่านหนังสือหรือบำเพ็ญเพียรฝึกปล่อยวางให้อภัยไม่ยึดติดมองโลกในแง่ดียิ้มให้กับตัวเองตลอดเวลาและหมั่นฝึก ขอบพระคุณทุกสรรพสิ่งในจักรวาลชื่นชมตนเองให้พลังใจและกำลังใจตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอครับ ทุกท่านครับความสงบในใจคือขุมพลังที่สร้างสรรค์คือฐานอันแข็งแกร่งของชีวิตคือแหล่งผลิตแนวคิดที่งดงามของมนุษย์ การเป็นผู้ให้ผู้ส่งมอบผู้แบ่งปันถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญทางสังคมที่จะทำให้เรานั้นมีความสุขในวงกว้างโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้พี่น้องชาวไทยได้รับแนวทางวิถีทางซึ่งสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตส่วนตัวครอบครัวและสังคม เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นสุขภาพดีมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามขอให้มีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตสำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ